สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้ พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วนะคะ มื้อนี้แม่ก็พามากินข้าวเช้าคือเก่านะคะ มื้อนี้ก็มากินกับพ่อบ้านคือเก่าจ้า จ้า มื้อนี้ก็มีเมนูนี่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ปิ้งหนูเด้อจ้ะ เมนูปิ้งหนูนาพ่อเพิ่นไปเสิร์ฟ
หอมไม่ห่วยพี่น้องเอ้ย
เจ้าไปเสิร์ฟเพิ่นก็เขาเอิ้นว่าเสิร์ฟเพิ่น
เสือเสือโบงครับเสือโบง
เพิ่นไปเสิร์ฟโบงมาได้มาสองตัวบักเยอะพี่น้อง
อืม
แม่ก็เลยเอ้าจักละเอ็ดเพิ่นเนาะกินแบบเอ็ดง่ายๆอะนะ นี่ปิ้ง
ช่วงนี้ก็ สิเป็น หนูแน่เพราะว่ามันเป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะ
ช่วงนี้อันข้าวซุกเนาะพี่น้องข้าวซุกหนูก็หลายเพราะเพิ่นไปเสิร์ฟอันเสิร์ฟโบงก็ได้หนูมาแล้วก็กินกับตำมะโถจ้ะ
เออ อืม โทปี
ตำมะโถปีจ้ะมื้อนั้นซื้อมาแต่ตลาดเนาะเอากินกิน ก็จะกินกะขอขอบคุณนะคะพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้แม่นะคะคันเข้ามาเบิ่งแม่แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจให้แม่เด้อจ้ากดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้แม่เด้อจ้า มาจ้ะมากินนำกัน ข้าวฮ้อนๆจ้ะพี่น้องปิ้งฮ้อนๆเนาะปิ้งแฮมๆเอิบเครื่องเทศหอมๆจ้ะ หอมจ้ะ
วันนี้ได้ประกอบเด้อครับใส่ประกอบ
ผัก ผักกะมีผักกาดเขียวเนาะผักกาดเขียวแล้วก็มีผักชีจ้ะพี่น้องกินกับเนาะ มาจ้ะ หิวข้าว <laughs> หิวข้าว เอาขามัน มาจ้าเมนูนี้สำหรับคนที่กินหนูเนาะหนูนา
อืม หนังกรอบๆพี่น้องครับ
มันโตเยอะกะ เนื้อมันก็หลายเลยพี่น้องหนูนะ เอ็ดได้หลายเมนูจ้ะ เอ็ดได้หลายเมนูอ่ะ อ้อมก็อ้อมไปแล้วเนาะ ปิ้ง ยังเมนูเผื่อบัด
หมก
อืม มกแล้วก็
อืม
ผัดพริกจ้ะ ผัดพริกหนูนา ก็แซ่บคือกัน
หมกเสื้อปี
อืม มกสุดปีแล้วแซ่บ มาจ้ามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง
หมกทั่วปีเป็นหมกทั่วปีได้นะ สีมันละลายเนาะ
เริ่มเริ่มมีมาถั่วปีอะจ้ะ มาจากบ้านเขาซื้อมานะ ห้าบาทแบบ
อืม
มาละห้าบาท แต่เก่าแม่ก็ปลูกอยู่จ้ะ ปีนี้ยังทันปลูกพ่อเพิ่งหากระลงเม็ด พี่น้องโอนเลย เนื้อไหล สำหรับคนที่กิน <laughs> ก็จะหัวมันแซ่บเนาะ เสือเครื่องเทศ หอมจะหอม
เบิดยามหนูก็สิเป็น ยามปลาครับ ปลา มันเข้าหน้าหนาวปลาก็สิแซ่บสิมันเนาะ ไปกินอาหารตามธรรมชาติตามฤดูกาลเนาะบ้านเรายังพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง
หาที่เราได้ก็กินอันนั้นจ้ะพี่น้อง อืม หอมเนาะ
อืม
ผักชีกินกับตำมะโหหอม
ลืม
อืมหอม
ผักนี่กับตำถั่วเข้ากันนะ
อืม อืมเราไม่ลงไปเก็บเหรอ
ปิ้งแฮมๆพี่น้อง
อืม
เนาะ
เนื้อหลายจ้ะ
หอมห่วยๆพี่น้องเลย ว่ามันใส่ใบมะกรูดนำตะไคร้กระเทียม พริกไทย
เออมักเครื่องเทศหอมๆเนาะพี่น้องแล้วก็ปิ้ง ปิ้งแห้ง หนูนี่มันจะมีอัน เอกลักษณ์ของมันก็คือเนื้อมันจะเป็นกลิ่นแบบ เป็นกลิ่นกุยๆเนาะแต่เวลาเรามาเอ็ดกับข้าวนี่มันจะหอมจ้ะพี่น้องเนื้อมัน แบบมกหรือว่าอ่อมมันจะหอมกลิ่นหนูแต่มันจะหอม หนูธรรมชาติจ้ะ
ขออนุญาตเห็นนะครับพี่น้องเด้อ
เมนูนี้ได้แฮนนะพี่น้อง
มาครับพี่น้องเด้อผู้อยู่ทางไกลเด้อ
แม่กินเด้อจ้ะหนูเพราะว่าอัน เคยกินมาแต่พ่อแต่แม่จ้ะเพราะแม่พากินกิน อาหารอีสานเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง ตำมะโถ กินงานเบอร์ก็มีเบอร์ แซ่บ เด็กๆก็อยู่ในบ้านแล้วจ้ะเด็กๆกินแล้ว แซ่บพี่น้อง <laughs> บ่มีว่าแนวละคุย แซ่บเลยค่ะ กินแซ่บ
หนัง กรอบๆอย่างนี้ ปานหมูหัน เหลืองห้อยอย่าง คือปิ้งใจเย็นๆนะไม่ต้องใส่ไฟแห้งปิ้งค่อยๆให้มัน แห้งๆไปเรื่อยๆให้มันกรอบอยู่
แซ่บ